อ่ะสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองเวิร์นสายป่าเมื่อนี้เข้าป่าเข้าดงอีกคือเก่าพี่น้องไปครบทีมงานได้บ่นี่ป้าด
สบายดี
เออพานทุนกับไปน้ำหมูอีก
คือเก่าคือเก่า คือเก่า
โอ้พานเท่า
เลยพอทิมกันอีกแล้วพออีกแล้ว
อะไรอะไรแล้วพี่มีพิเศษมาไหนเลยเออ
มาพี่
ยัง
โอ้แน่มาพี่แน่มา
โอ้ยว้าวว้าวตัวเป็นนั่นน่ะเนาะนี่เนาะเป็นสางเนาะว้า
สร้างเลยนี่ไม่สร้างเลย
เป็นสางได้เลยเนาะว้าวโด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 กำลังเห็นหน้าเห็นตาโอ
เป็นสร้างไปหน่อยเนาะ ยายไม่ชี้ว้าน
มาแล้ว
ไปเต้นอีละบาท
ได้ละกอกแล้วว่าอะไร กอกแล้วเออลายอยู่ได้ถือไปได้มีเมาอีกแล้วมื้อนี้เนาะ ไปเอาสิออกเดินทางพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินแท็กซี่มันยังกลับไปเบิ่งน้ำกันหั่นแหละ
อืมคนละธนาคนละ
เออ
หนึ่งไปผู้นานเลย
เออ เอาสตาร์ทเครื่องเฮาบาดนี่รถก็บ่เป็นตาสิติดได้บาทเดียวบาทเดียว
ว้าย
ไปหลาย
เห็นบ่
โอ้ทางกระสุดโหดได้พี่น้องเอ้ยยากเลยเออไอ้บาดนี่ถือว่าสุภาพมามีพันประหลาดครบทิมแล้วยังก็บุครบพันมีหันเพิ่นได้หมูขึ้นนี่เลยเพิ่นบ่ได้ไปนำเพิ่นมานี่เลยพี่น้องเอ้ยมันหมูอีละพันมีทางสุดโหดแล้วทาง
ตัวถือจะไปเลือก
ความมีหนทางเส้นเดียวเที่ยวนี่เนาะอ่าเด้อเด้อ
พยายามไง
สุดโหดเลย
ฮะไม่พยายาม
บอลนี่แล้วบอลยากมาเมื่อนั้นก็ยากอะไรนะบอลนี่พี่น้องเอ้ย
อ่า
ใครแต่ว่าใครแต่ว่าฝนบ่ตกแต่ฝนตกแห้งยาก อ่า
ไป
เอาไอ้อ่าโอ้ยต้มเต็มมันละ
คือยันมึงมีบ่คืนนี่
ไป
อ่าทางยากก็เลยรออยู่นี่ทางหาแห้งโหดครับเด้อเด้อโอ้เยียบเยียบอ่าเอาเอาเอาเยียบเยียบวู้เยียบเยียบแล้วมาแล้วดิมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
มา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 เล่นเล่น
อ่าใครแต่คนเฮาหลายเว้ยแต่ว่าเฮามาทำกันเจ็ดคนพี่น้องเอ้ยเย็บโอ้ เอาละ บุมีน้ำล่างอีกบ่ยักบาทดิ
โอ้ย
แล้ว ต่อเลยบาทนี้
โอ้ อย่ายอมอย่ายอมโอ้
เออ <laughs> เฮ้ยน้องเปิดแห้งดีแล้วเลย มันมีหนทางเส้นเดียวทางไป มาเมื่อนั้นกา ฝนตกมันแห้งเปื้อนก็นี่อีก ไปได้พระประหลัด รอดอยู่บ่ล่ะ ดีเลย อ่ะคือว่าหมดแหละปนบนยากบัดนี้แต่ว่ายากอยู่แต่ว่าคือว่าไปได้ อืมให้กว่าผ่านมาซะ โอ้มื้อนี้ไปทั้งลูกเคยทั้งพ่อเฒ่าเนาะแม่เนาะ
เข้มเลย
เออ เทิมมื้อนี้เนาะ
ช่องเคย
เอ้ยพาเคยไปเก็บผักอันแพ้วอยู่บ่จัก
ช่องเคยไปทำอะไรครับ
เคยใหญ่
พาลูกเคยไปเก็บผักแก้วใหญ่อีกเด้อ
ให้เคยหน่อยไปเก็บแป้ว
เออ
โอ้ยเรา เราเคยเคยพูดเองนี่รอได้ไปแล้วนี่
ว่า ว่าพานผักหอมว่าได้ก็พ่อเฒ่าว่าได้ผักแม่นมันบ่ผักแพ้ว
แอนเลย
พร้อมดับ
เราแม่น
ไปดีๆ
ย้อนพ่อเฒ่าเนาะ
เออ
เออ
พอเฒ่าบอกคือว่า เจ๊เตี้ย รักแฟนโมแม่นมอนี่ขายให้แต่พอเฒ่าบ่ แต่แม่ปืนก็กินแล้วหมูหน่อย
แต่เป็นผู้เขากินหมูหน่อยเนาะ
กินอะไรไปขายหนาพอเฒ่า
ใกล้หน้ามาเรา
เฒ่า
ว่าพ่อเฒ่าบอกเนาะ
พอเฒ่าที่เจอปลีไอ้ขาย
อ่ะไปพบกันอยู่ทับคนละพี่น้องเลยยังกะ เพราะว่า มันทางยากเนาะ
ยิงขาย
เอากลับมา
ชอบกันแล้วยิ่งแล้ว
หอดว่าตั้งทับเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเขามานอนกลางดงเลยเลย
ให้ การยิงยางยิงก็หอกได้เอาแผ่ได้แผ่ได้แผ่อาวุธเข้า
อยู่กลางดงเลย
แผ่แผ่มอนั่นได้แผ่เหล้ามันบาป
เออถอยถอยถอยมาสิเลย
ตามนี้ใช้ตัวบ่
มันอ่อน
ถือว่าเขาติดตั้งทับอยู่นี่เนาะ
เขาดึงเข่งๆบ่ได้บ่มันยืนเนาะ
อืม เขามา
เฮาเอาวายมาบ่ดีบ่
พอดี
นี่ป่าวาย
เจ็ดคนพี่น้องไง
ใช้มาตัดกัน
เออ
ทีมงานเฮามานี่เจ็ดคน
ไปเป็นไร
ไปไป
เอา
พิเศษแต่เพิ่นแล้วคนอาใหญ่เพิ่นคนแล้ว
อืม
ว่ายังเหลือจักเล่มด้วยนี่ฮั่น ว่า
กาม
บ่ได้เห็นกันถึง <laughs> ลืมนับเบิ่งแล้ว
อยู่นุ่นดุนะ
ใช้จองเฮา
ตัดที่กระปุกหน่อยบ่มีบ่
แต่ว่าเฮาผ่านประหลาดเพิ่นก็มาเที่ยวนี่
ให้แน่มีกระปุกหน่อย
โอ้ เอฟ ซี ถามหาไปไสผ่านประหลาดว่าติดผู้สาวน้อยแล้วเขาจะว่า
อืม
โอ้ใส่ละกอกละ
ยังแล้ว
เอาไม้กอกติ
ทางมาทางนี้เลยอยากลืมทางเลยได้
โอ้ ฮะ
อยากลืมทางจะมาทางนี้
โอ้ เฮ็ดคือเก่าเมื่อปะบาด
อย่าโลด
เฮ็ดลงทีบลงแดด
คอยเมียนอย่าโลดไป
อ๋อ
ตัวลำยาวบ่ละจะได้เอาที่
มาฮอดแล้วสิแก้แล้ววะนี่
โอ้
ปาตะ
เขานี่
มันก็ถึกใจพันประหลาดแล้วเนาะ
คานี่นี่นอนในอู่ต้นเตะ
อะ อยู่ดีไม่แห้ง
อืม
ได้ยัย
ถือเหล็กถือควายน้ำเขาในทางไม่อยู่ดีไม่แห้งคน
ตะขอหอยนี่
อืม
อักชมมักช้าเลยเว้ยโชคมานตัวใหญ่นี่
เออใหญ่คือขนาด
โน่เฮาเห็นมื้อนั้นก็ยังบาทเดียวแต่เฮาจับมันก็ยังเป็นเรื่อง
ลูกเคยลาพันประหลาด
เออ ลูกเคยจนได้สิเลี้ยงพอเฒ่า
มื้อนี้ มื้อนี้พันประหลาดได้ได้ค่าครูสามนะมื้อนี้
เคยตัวนี้เลี้ยงบ่เฒ่าเก่าหมดแล้วก็บ่เฒ่าไปเลย
เออ เอ
บ่เฮิง
เป็นคนเลี้ยง
อก็
ตายพอเฒ่าหาที่ยอกินแต่เหล้า
ไอ้ งวดบอกเมื่อยาเรื่องได้
อ่ะระวังเด้ออย่า
อย่าชั่ว
ขึ้นแต่
ปากจะเท้า
ร้อง
ไทยหน้าก็แก้ม
เมาเด้อ
ชั่วมาชั่วได้
กันตลอดแล้วแหละ
อืม
จับไก่ไปเฒ่ามาต้มมาแล้วชูผู้เฒ่ากิน
จะชี้ชาเลย
อืม
งวดรองเมื่อยาเรื่อง
ดี
อืม
ความมุ่งกลัวทั่วเพื่อจ้าแทงงวดเรื่องยาจะทุกจะทุก
ทำสิกินแล้วนะไปอยู่น้ำบ่หิวดอกของกินยืด
อืมฉันลูกเคยผู้นี้อยู่
เงยผู้เคยอื่นบ่หานดอก
เอา
มันหันเลี้ยงนักเนาะ
โอ้ยบ่หานเคยวันนี้ทำสิกินไก่ ไก่มาเฒ่าไก่มาเฒ่าเป็ด
พอพอพอเฒ่าเมา
โอ้เต็มที่
ยึกเขาเล็กช่องปุ๊บ
ตะพานมาหอดแล้วก็ไปหมดแล้วเนาะ โอ้อ่าพระเอกหันอยู่คักแท้เนี่ยวะ บ่ได้หยุดว่ายากันยุง คือว่ารุ่นนี้ยุงบ่ครบติ
มาที่ ครบแล้วบ่เห็นไหม
เห็นว่ายุงบ่ครบเจ้าคอยมันครบตายโตเลย
ครบแล้ว
อ่า จบจะนะฮะไปหาเลาะเนาะ
อืม
เลาะหากระหอกได้หาไป
เนาะ
เออได้เท่าไหร่เงินก่อสร้างหั่น
มันทันได้เงิน
มานับให้เบิ่งอยู่ติ
มันบ่มี
เขาเขาจ้างเป็นเท่าไหร่หมื่นบาทนะ
บ่ละ
ว่าแสนกว่าบาท
บ่ละ
นี่เป็นคนรวยเด้เลยนี่เด้
ฮ่า บ่ไหล
เออมันคักเลยเนาะ เนี่ยพันศูนย์ตัดมาแรกนี่
ตัดกะทึมเลยแหละ อาโก้พาดประหลาดเขาจะไปตัดกับเพิ่น
เออยังมาเจ็ดคนไปละสามยังสี่
เออ
แล้วมาที่ถึงแล้ว
นะไปกับพันบาทอีกนะจงสองให้พันศูนย์อยู่ทับกับพันเท่าเด้อ
ถึงแล้วไปที่ถึงแล้ว
ไม่ยากดอกข่อย
เดี๋ยวพันประหลาดไปมนป่า
อยู่ใจก็อยู่ได้ดอกข่อย
เป็นพาลงถีเป็นเรื่อง เอาเขาก็จะแปลงสถานที่บนอยู่บนเสาห้องแล้วเขาก็ สิไปกับพันประหลาดไปหาเลาะดงก่อนพี่น้องเลยพอได้อาหารตอน ตอนแรก หากตะพานใหญ่เพิ่นไปมาละสามคน มาทำกันเจ็ดคนเธอพันศูนย์ใส่หม่องบ่ ใส่หม่องแถวห้องเนาะ โอเค พอได้แก่มือแรกเนาะ เต็มเลยเด้ตัดเลยเนาะ เนี่ยดอกไฟฮะนี่ อ่ะไปก่อนโอ้หันแท้พันปลาบ่ได้เข้าดงหึงเนาะอ่าหันตันเลยผมไปก่อนนี่ได้ อ่ะ หมูดุดเสาให้ดุด ดุดทำท่าทางเลย หมูลายเนาะพันปลาเนาะ
บ่หลาย
ลายนี่
บอกตัวไปบ่ถึงบ่ใช่เลย หมูชุ่มอยู่พี่
หมูสุก
แล้วหมูทอดน้ำเห็นนะ
หมูลาย หมูลายโตด้วยหมูเลย
ฮะ
ลายโต โอ้โหหมูดุดเนาะ อ๋อ เป็นคนไปลอง
อืม
มาดูผม
อืม
เอา ดุดดีดอ
ก็ไปพุทธชังแล้ว
ตกอยู่ไหนเข้าไปไหนเข้าไหนเออเข้าไหนเลยเข้าไหน
อืม
ก็สั่ง หมดคอนเด้อครับล่ะ หมดคอนใหม่
เห็นไหม
คอนนี้
ดีป่ะ
มันคอนอีกแล้วอย่าไป อย่าไปอีก
ดีป่ะ
คนเงาใหม่คนคนเงาใหม่
มาพูดป่ะ
เออ
ไปเถอะ
ไกลเลย นี่
เอามาที่นี่ป่ะ
นี่เงาใหม่ตัวนี้
อันนี้
สิได้มันอยู่บ่เลย
ฮะ
กะสิได้มันอยู่บ่ ตกนี่ตก
อันนี้ตุ๊ก
ตกปุนี่
เยอะ
เห็นบ่
เห็น
เด้ เออเด้มันเลยเด้
เห็นไหม
เออ
เอาที่นั่นน้องโกละ อย่างเอ้ย
นี่ได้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 ไปลาได้เลย
โกละ เอามาที่เลย เนาะ
ไปใส่ทางไปแล้ว
ทีนี้เอาหลัดไปนี่ก็ได้
ได้บ่ผมผมมันก็หอกตัวหนึ่งผมได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ยังกินไผ่ดู ไผ่ กินมนทิด้วยป่ะ ดกเลยไป ตกขนาดเลยมาไปพวกนี้ ตัดตัดไม้ตัดไม้ดู ตัดไม้แง่กินหมกไผ่เลย จะเบิ่งดูยังกินมุนมาถีบเลย
เนี่ย
เจะยังกินดู
เป็นบ้าเอาเลย
จะว่านี่แหละ เนี่ย
น่า
ยังได้กิน แง่ดูแง่มึงกินหวานๆไปเลย
ร้านเดียวแล้วอย่างนี้เลย
หวานเตยมันจะมีแนวกินเนาะ
อ่ะ
โอ้ยไม่ได้กินหรอกอ่ะ
อ่ะฮะ
ทำไมดีดี
ทานเนาะ
เอาหวานนี่เออ เปิดควันดูดกเลยดูทึกดกแห้งเลยรอ
โยแล้ว
เดี๋ยวกินเลยบ้าง เบิ่งซิมเบิ่ง
เห็นไหม
อ่า
หาอยู่บ้าง อืม ฮะ
ชมชมพันปลาเลย
แต่มันหล่นมาจ้ะ
สมแห้ง
มันหล่นนักเลย หล่นมาแม่ไม่กิน
อืม รมยังคือแตกเบิ่งดู มันเป็นเปียงมันเปียงจะเบิ่ง เบิ่งดูข้าวแขวนะ
นี่
อืม เราช่วยยังเหรอ
จังหวะแม่มันแกะกิน
คือลิงเนาะ
หมกลิ้ง แบบ นี่ ไม่ในนี่
มักไผ่มักไผ่มักไผ่ดง
มาไฟ
ตะวันกะวันนะ
แต่มันโชคขาดร้าน
เสียงไก่ ไก่กระทากกัน เสียงพันประหลาด ไก่ลายเลียนไปหมดเลย โป่งเลยไก่ พันประหลาดไทยเนาะ ไปว่า
ไม่ใช่เขาตอนนี้กินอยู่
จากทางจากทางเข้าไปได้เนาะ มีแต่หนทางเนาะ ลายแง่ลายมุมที่หนทางเลย
มันจะไม่กิน ไอ้ก็
ไปไปไปเรื่อยๆ
เอาไปเลย
เออ
ฮะ
เออนกเป่านกเป่าตกลงมาเลยเนาะ สี่ห้าเห็นจากบ่อแล้ว หกเนาะ
อืม
ฮะ
ฮะ
ว้าหกแห่งเองสิเห็นอยู่บ่แหละ
อ๋อ
โอ้เป็นไปเลยก็ อีหลอ เสียงอ่างแค่นี้เนาะขนาดเนาะ
อ่า
อ่างแล้วมัน
จะว่าวังใด
เงาเลยนะ
ฮะ
เงาแค่เงาเลย เวียนแค่เงาเลยนะ
โอ้ มันหก
มันหกแห้ง
เดียวก็มันบ่เห็นดิ
มันหกแห้งนะพับแล้วเนาะ ว่ามันหกแห้งหรือไม่ได้ได้ที่ได้มันพับแล้ว คิดไปบ่อยากได้ เดี๋ยวแล้วนั่น แล้วเฮ็ดสิได้สะพานประหลาด หกแห้งเนาะ หกแห้งลีลา อ๋อ ซึ่งนี่แล้วเล่นในเงาเล่น
ฮะ
เงาข้างนี้แล้วบนหกหกนั่นแล้วนี่
บ่ว่าเด้ที่บอก
<laughs> แล้วแล้วเนี่ย
ช่องก็ชอบอยู่
อ้าวบ่เห็น หกแห้ง ให้พันประหลาดเขาหากันแล้วแล้ว <laughs> พันประหลาดก็แห้งคนตาบ่ดี ของได้แล้ว ฮะ บ่บ่ ของได้ดอก บ่คล่องบ่คล่อง เอ้ย ให้ล่ะ ก็ ฮะ หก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 หาเด้อ รอดเนาะ บ่มันเนาะ มันแต่ก็หอกตัวเดียวแล้วเนาะ ที่แต่ก็หอกตัวเดียว <laughs> ลาบเอาแล้วจะสิพอกินคนเจ็ดคน เฮ้ยได้บาทนี่ เอาที่ได้สองตัวก็บ่ได้
ต้องโชคกันเขาก็ลองซื้อแล้ว คอยแต่แรกคือกกมันแหละ เอาหมอยมันบ่ซื้อหรอก
ทางบางทีมงานตะพันพวกนั้นแล้วสิมันยังเนาะ พวกนั้นได้ใครอยู่ดอก เฮานี่ก็หอกตัวเดียวแล้วเฮาเนาะ ได้กินแรงอยู่ <laughs> ลาบสนามไม่หลาย <laughs> ถือกับแขวพันประหลาดเลย โทษโทษโทษเมื่อยเมื่อย พันศูนย์เห็ดจังได้เนาะใส่หม้อมองเนาะ ที่คำกึกไป ก็หอกโตเดียวคอหล่อ
แล้วก็มันก็บ่หลัง
อืม ใส่หมดทีมงานเฮานี่ กีรี ไม่ไม่ โอ้ ฮาก็ลอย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 
อืม
ยังไง พูดว่าแล้ว
ยุ่งหลายกว่าโมง
เออ
ยังเอา
ฉันจะเอายุ่งบืด
เอาของห้องนะฮะ
แต่ก็หอกตัวเดียว
มีจังหวัด
ใส่ว่าแกงเห็ดละโงก
ไอ้เปล่า มานะ
ไปยังค่ะ
เห็ดละโงกกับ น้ำมัน ยี่มึงบอก ยังไงจงไว้ล่ะ ให้จงตัว
โอ้ยังเหลือแต่พันจ้อยกับพัน ต้นบ่ ยังสองคนเนาะยังบ่มาเนาะ ถือว่าพันจ้อยยังบ่มาพันต้น เจ้านะฮะจึงคันถา ผ่านมาเมื่อตอนถาเพิ่นบ่ได้หยังเฮาก็ลาบก็หอกกันแล้วใส่น้ำไม่ลายเอาแล้วก็หอกตัวเดียว <laughs> คนเจ็ดคน พอได้กินอุ่นท้องมื้อแรก
นี่นี่นี่เพราะว่าที่นี่ นี่เท่านี้บางนี่มันจบไปที่เลยจบ
อ๋อ ตะพานออกมาหมดแล้วเนาะ
เออ
อะไรมันบ่
ไปใหม่
กินกระหอกอยู่เนาะใส่น้ำไม่ลายเอา
อืม
<laughs> เฮ็ดได้เลยลาบ
อืม
อ๋อ วันนี้พันศูนย์เป็นมึงกุก
เราไปกวน ตะวันขับมือของ เขาไปกวน น้ำตะวัน
เอาเฮาก็มาเฮ็ดอยู่ให้กินกินกินข้าวต้นค่ำพี่น้องเฮ็ดอยู่ให้กินกินข้าวต้นค่ำ
ไหน
แต่หาจังสิแยกย้ายกันอีกมันจะสิไปกันอะไรฟังเบิ่ง คันว่าบ่เมื่อยวะคันเมื่อยก็นอนไผนอนมันแล้วมื้อเช้าพุ่นแหล้ว
อนุญาตเราเนี่ยใหม่ด้วยครับ
อาหารค่ำเฮาคือกระหอกเนาะ <laughs> พันศูนย์บ่แมันป่นบ่ฮะศูนย์
บน
ป่นเล่นเนาะ
อืม
ใส่น้ำบ่กันหลายกระหอกตัวเดียว <laughs> เออ มาเมื่อตะพัดนะต้นหอมไปหอดใส่มื้อนี่
ถั่วเวิดเลย
ถั่วหมดเห็นแต่บ่ดุด
อืม
อืม ต้นบ่เห็น
ใช่
หมดบ่
โอ้
โอ้หมดบ่หมดอันนั้นตีนี่
บ่ครบแล้วหมด
เล่นถ้วยนี่เอา ต้น ใส่ถ้วยนี่ใส่ช้อนถ้วยมันจะหมดซ้ำกัน
อย่ายอมตัวนี้นี่
เอาเฮากลับมากินข้าวต้นค่ำบาด
อ่า
กินข้าวต้นค่ำจะวางแผนเนาะ
อืมจะวางแผนใหม่ไปไปไป
วางแผนแบบใดบัด เออ เออ
ที่มาชุดมันคือเป็นอาหารชุดน้ำมันไงแค่นั้นแหละในทุ่งยาง
อ่าวันนี้อ่า
อ่ะ
เออ
มอบวิชาการเป็นผู้จำ เอาเอาคักได้ครับประหลาดเอ้ย เฮิงได้เจ้าไปขดก
นายยาตัวนอนจ้าโดนลงหิแล้วชัวเบิ้ลลงชอไร่โชคกันมาแล้วพอมุกกัวโชคกัวทุกคนนี่ใจใจใจงอเนี่ย
อืม นั่น
จะชื่อนะแล้วจะพูดนะเนี่ย อยู่นี่มีแห้งแล้วตลอดปลอดภัยเปาะเละแล้วโม เนาะ จ้าโดนมือทั้งหมดแล้วจ้าเรื่องนะจ้าพร้อมน้ำลำนะในตา
อืมเออให้เบิ่งให้แย่งโศกให้มัน
เจ้านอนจอเจ้าโชคงาน
อืม
จำไว้แท้คนสิกิน
<laughs>
จำถึงไม่ตี
อืม
มามา
มามา
อ๋อกระเป๋าก็บ่มาใช้เนาะ
ลงมือลงมือ เอาได้
เอา น้ำสดนี่ก็มี
อืม
เอามากินน้ำกัน
บ่มีนะน้ำสดออกไป
อ่า
น้ำสดมา
ถีบลาย
โอ้เขาแรงเขาแรง พวกเขาเขาแรง
น้ำต้มก็บ่มี
อืม เจ็ดคน
กิน
เจ็ดอ่อมพระเขาเนาะ
อืม
อืมมันสิบ่ให้บ่พันประหลาดจำคักแน่เลย
อืม
กินแต่ป่นนี่บ่รอดเด้เนาะ
มอจะข้างเลย
หืม
ขาดขี้กะปิแล้วนะสิไปเลย
โอเคบ่ อืม
เดี๋ยวมันก็ไปบ่ไปเนี่ยก็คือ
เบิ่งก่อนแล้วเบิ่งแผนนั่นแหล้ว
เลยไปกับทิชน
อืม ขักก็ไปกับเจ้าแล้วเจ้าลืงลืงปลาลงเด้
อืม
เออ
อืม
หา
ไปตามท่า
ไปตามทาง
อืม
เดี๋ยวไปกลางเว้น
อ่า
น้องนี่ไรเก็บปั๊มไปแล้วมาไม่ได้เลย
กลางคืนนะครับ
<laughs>
เอาไปเก็บ
ห้องเดี๋ยวน้ำเครื่องหมอ
หัว เห็ดใส่โคตร
อืม
น้อยก็อิ่มบ่
บ่ได้บ่มานมัน
เรียกข่อยทางภาคปีกผักเป็นตอนเป็นตอน
อ่ามือตำอิด กินแต่ก่อนประหลาดเอิ้น ยังบ่แตกเอาเยอะๆๆเข้าบ่แซ่บแล้วหุ่นเนาะ
แท้
แล้ว
อาหารโบราณ
อืม
นั่นบ่ดี
อันบ่ดี <laughs> นี่แหละ
อาหารถึกปาก
อืม
กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับคือ
แล้ว ทำไปละ มันมาเศร้าไว้เถอะ
นั่นได้กินนะ
บ่
โอ้เฮ็ดกินเค็มนะ
เมื่อไรเนาะ
อืมจะเป็นไงอูแล้วฮะ
อืม
ไปเหี่ยวสิอูนะกำลังสิเปิดเมื่อกี้นี่เข้ามาทั่วเวทเลย
อย่าเด้ออย่าเด้อ เออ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 
<laughs>
เฮ้ยไอ้เจ้าฮะ
เฮ้ย
ถ้ากินข้าวแล้วไว้เลยมื้อนี้เนาะ ว่ากินข้าวแล้วไว้เลยผู้ใดก็ดี ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
มันที่ไม่เมื่อยมันเดินทางถูกโหลดลายกูอ่ะ
อ๋อ เมื่อยเนาะ
เออ
บ่นอนพันประหลาด มาปะให้ข้อยนอนผู้เดียวอยู่พุ่นเนาะ
จะเบิ่งตี้นี่บ่นอนพัดปลาดจะเห็นว่าหมดคัดนี่ผู้
ทำมาเนี่ย
ผู้
ข้ามันก็ไม่เจอ
เออเข้าหูเลย
กายังเนาะมันบ่ทันได้ลิ้วไปมันบ่ทันได้ลงผู้
ว่าแล้ว ป๊า ตัวลำๆอยู่ประหลาด
มันลองตะโกนใบผู้
อย่ามัน
เออ
ชุดลับนี่เลยผู้
อย่ามัน
บ่ครบดอกตอนนึกเรื่องเล่มสิไล
<laughs> อืม
มันได้ติดน้ำผ้าห่มมันได้กินแหน่ผ้าห่มเนี่ยยังเจเพชรตัดตาตัดลายแล้วเด็ด
วิ่งมาถึงเขาแล้ว
ฮะ
เออทางนี้ใครเราทางนี้
คุณแล้วข่อย
เมื่อยเนาะประหลาดเฮาไปนั่นเนาะ ฮัดหากระหอกเออลอยไปถีบ
เออ ก็สิพ่อคน
ใช้พันประหลาดให้เบิ่งหนทางรู้จักหนทางเพิ่นพาลงถีบสมอีก
อ่ะนี่แล้วนะอันนั้นที่ที่ได้เนี่ย
กูทางเขาเบาไม่ตี
บอกเรื่องไม่อีกมื่นเช้า
ฮะ
ไม่ตีอยู่แล้วเขาเบาอันนั้น
หามอน
อันทางอันนั้นได้
บน
บ้าแบบนั้น
เออก็ไม่ว่าไม่ตี
อืม
ราชไม่ตี
ก็คือว่าเฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็ตะพานเพิ่นสิวางแผนการ
บอกกิน
แจกย้ายกันไปแล้วป่าพี่น้องหากัน คอยกับพังเมืองก่อน ไปทางใด เอาถือว่าเฮาก็ได้พักผ่อนแล้วเนาะตาพานเพิ่นไปหมดและสามคนเฮายัง สิพักผ่อนก่อนมื้อเช้าพักผ่อนเอาแฮงก่อนมื้อเช้าสิหาเลาะแต่เช้าพี่น้องเอ้ย